สวัสดีครับพี่ๆน้องๆอาจารย์มือพิณทุกท่านมื้อนี้ก็มาพอนี่แหล้วครับก่อนกินข้าวแลงนะครับเนาะ กลับมาได้ท่องสอนพิณที่เราแล้วครับเนาะไม่ความรู้สาระดีๆมาแบ่งปันกันดีครับพี่น้อง กับอาจารย์ที่เพิ่นหัดหรือว่ามือใหม่นะครับเนาะหัดหัวลายเตยอย่างเงี้ยเนาะอาจจะเป็นหัวเตยซายวะอย่างเงี้ยครับ แต่มื้อนี้ก็สิเป็นแนวทางนะครับเนาะมาแบ่งปันกันไปครับเนาะผู้ใดติดตามก็ ค่อยๆเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะไล่ที่ลงไปก็คือโปงล่างสิ่งลงไปมา อี พี สี่แล้วนะติดต่อให้อยู่ครับ แล้วก็ พม่าประสาทไว้นะครับเนาะตอนแรกลงไปแล้วผู้ใด ฝึกได้ฮอใส่แล้วก็ตั้งค่อยๆว่ากันอีกทีนะครับเนาะผมสิลงไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้เอา เป็นหัวลายเตยนะครับมาฝากมาตอนครับมาฟังเบิ่งครับพี่น้อง อันนี้คือเล่นเบิ่งซ่าๆนะครับเนาะ อันนี้คือโน้ตตรงๆนะครับเนาะ หัวลายเตอร์นะครับเนาะ อันนี้คือเป็นแนวทางท่อนแรกนะครับเนาะ มันจะมีประมาณสามท่อนคือไข่กันนะครับ เดี๋ยวก็ถ้าพี่น้องเล่นเลยท่อนแรกแล้วท่อนสองท่อนสามกับว่างยากครับคือกันเลยครับแต่ว่าเปลี่ยนหัวขึ้นนิดนึงครับ วันนี้ก็มาเล่นท่อนแรกก็นะครับเนาะ มาท่องกันครับพี่น้อง แบ่งเวลากันมาแล้วก็ปีกเวลามาซ้อมกันนะครับเนาะไม่ได้กินข้าวแลงแล้วใช่นะครับ มันจะได้เป็นประโยชน์ได้อาหารไปนั่นครับผ่อนคลายไปนั่นพี่น้องเล่นพี่ไหนมีความสุขครับบ่ต้องกดดันบ่ต้องซีเรียสมากมายครับ อันใดที่ ที่ชอบที่รักก็เล่นนะครับเนาะฝึก ตามกันไปครับขอมาเบิ้งตลอดนะครับเนาะเบิ้งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเลย เชิญชวนกันมาเบิ้งนั่นนะครับมากดไลค์มาติดตามให้นะครับ ก็ให้ได้เป็นผู้หนึ่งในได้ลงในการสอนนะครับแบ่งปันนะครับพี่น้องเนาะอย่างไรก็ ความรู้ มี อาจสิบ่เก่งว่าใดแต่ก็มีแนวทางมาแบ่งปันเนาะพี่น้องให้ได้ฝึกได้เรียนนำกันเนาะครับเนาะเอาเป็นว่าเรื่องฝึกกันเลยครับ ช้าๆนะครับเนาะ ลาครับ ลา ลาโดเร มีโด มีลาลาโดเรมีโด ซอนมีซอน ซอนมีโดเรมีซอนมี ลาลามีซอนลาโดลาซอนมีซอน ซอนมีเร มีเรโด เรมีซอน โดเรมีซอนมีลามีซอนเรมีโด มีซอนมีมีซอนเรมีโด ซอนซอนมีเรมีโดลาซอน ซอนลามีมีซอนเรมีลาโดเรโด ช้าๆครับ ลาสองนะครับเนาะลาลาโดเรมีโด มีลาลาโดเรมีโด ซอนมีซอนครับซอนมีซอน ซอนมีโดเรมีซอนมี ลาลามีซอนลาโดลาซอนมีซอน ซอนมีเรมีเรโด เรมีซอน โดเรมีซอนมีลามีซอนเรมีโด มีซอนมีมีซอนเรมีโด ซอนซอนมีเรมีโดลาซอน ซอนลามีมีซอนเรมีลาโดเร โด ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ช้าๆครับ ลาลาโดเรมีโด มีลาลาโดเรมีโด ซอนมีซอนซอนมีโดเรมีซอนมี ลาลา มีซอนลาโดลาซอนมีซอน ซอนมีเรมีเรโด เรมีซอน โดเรมีซอนมี ลามีซอนเรมีโด มีมีซอนมีมีซอนเรมีโด ซอนซอนมีเรมีโดลาซอน ซอนลามีมีซอนเรมีลาโดเรโด ประมาณนี้ครับฟังไปฟังต่อเลยมั้ยครับอันนี้ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับพี่น้องเวลาเราท่องโน้ตได้นะครับเนาะเวลาเรียนได้ก็สิประมาณนี้ครับ แต่เวลาเราฝึกใหม่ก็ต้องให้ได้โน้ตให้ได้สำเนียงนะครับเนาะให้ได้ ถูกต้องตามที่ช่องที่ว่างไว้นะครับที่ว่าเราเรียนไปลาลาโดเรมีโดเนี่ยครับเนาะ มีลาลาโดเรมีโด ซอนมีซอนซอนมีโดเรมีซอนมี ลาลามีซอนลาโดลาซอนมีซอน ซอนมีเลมีเลโด เลมีซอน เขาก็สิว่าไปปากว่าไปมือก็สิดีดไปอย่างนี้เนาะปากว่าไปปุ๊บมือข้างซ้ายก็สิ ลาลาโดเลเตรียมเตรียมอย่างเดียวครับอันนี้ข้างขวาตาม ไล่โน้ตนะครับเนาะคล้ายๆว่า ปากว่ามือไปแล้วครับเนาะปากว่ามือถึงอยู่นะพี่น้องภาษาบ้านเราเอิ้นว่า ปากว่ามือถึงหรือว่าปากว่าได้เรียนได้อย่างนี้นะพี่น้อง นี่เป็นการท่องโน้ตหน่อยนะครับเนาะแต่ว่าท่องเป็นเสียงในปากเขานะครับเนาะ ปากเป็นตัวว่าแล้วมือเขาก็ ไปตามที่เขาว่านะครับเนาะต่อไปก็พี่น้องสุขุทุกคนก็จะได้เหมือนกันนะครับผู้ผู้ฝึกใหม่นะครับเนาะ สำหรับมือใหม่นะครับเนาะ ก็ฟังอีกกับ สี่หารอบนะพี่น้องเนาะก่อนกินข้าวแลงครับเนาะมาฝากมาตอนกันมือละเล็กละน้อยเป็นเกร็ดความรู้นะครับเนาะ ก็ว่าให้ให้เพิ่นได้นะครับเนาะผู้ใหม่ๆอยากฝึกไล่เตยบางเด้บางเตยสามจังหวะสิครับต่อไปอันนี้เป็น มันจะเป็นสามท่อนนะครับแบบนี้ครับเนาะแล้วก็มีเตยโค้งอีกสามท่อนแล้วว่าธรรมะอีกสามท่อนนะครับเป็นไล่เตยสามจังหวะครับเนาะเป็นพื้นฐานนะครับเนาะเป็นขั้นแรก ยังว่าใส่ลูกเรียนยังหลายนะครับแค่เป็นแนวทางนะครับพี่น้องเอาฝึกต่อครับ ซาซาครับ ลาลาโดเรมีโด มีลาลาโดเรมีโด ซอนมีซอนซอนมีโดเรมีซอนมี ลาลามีซอนลาโดลาซอนมีซอน ซอนมีเลมีเลโด เรมีซอน โดเรมีซอนมีลามีซอนเรมีโด มีซอนมีมีซอนเรมีโด ซอนซอนมีเรมีโดลาซอน ซอนลามีมีซอนเรมีลาโดเรโด ประมาณนี้ครับ ซาซาครับอันนี้เอาซาซาเนาะ ลาลาโดเรมีโด มีลาลาโดเรมีโด ซอนมีซอน ซอนมี โดเร มีซอนมี ลาลามีซอนลาโดลา ซอนมีซอน ซอนมีเรมีเรโด เรมีซอน ซอนมีโดเรมีซอนมีลามีซอนเรมีโด มีซอนมีมีซอนเรมีโด ซอนซอนมีเรมีโดลาซอน ซอนลามีมีซอนเรมีลาโดเรโด เอาไหมครับพี่น้อง ลาลาโดเรมีโด มีลาลาโดเรมีโด ซอนมีซอน ซอนมีโดเรมีซอนมี ลาลามีซอนลาโดลาซอนมีซอน ซอนมีเรมีเรโด เรมีซอน ซอนมีโดเรมีซอนมีลามีซอนเรมีโด มีซอนมีมีซอนเรมีโด ซอนซอนมีเรมีโดลาซอน ซอนลามีมีซอนเรมีลาโดเรโด ประมาณนี้ครับเนาะ บ่ยากครับพี่น้อง สามารถฝึกกันไปดูๆนะครับเนาะเบิ่งกันไปฟอร์มกันไปดูๆครับก็จะได้เองนะครับเนาะ บ่ยากเกินความ ภาคเพียรพยายามเนาะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างก็สิได้มายากแน่แต่ว่าก็ได้แล้วก็ก็เป็น สิ่งที่มีค่าแล้วครับ ไว้ถ้า สืบสานกันไปเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งใหม่ครับ ลาลาโดเรมีโด มีลาลาโดเรมีโด ซอนมีซอนซอนมีโดเรมีซอนมี ลาลามีซอนลาโดลาซอนมีซอน ซอนมีเรมีเรโด เรมีซอน ซอนมีโดเรมีซอนมีลามีซอนเรมีโด มีซอนมีมีซอนเรมีโด ซอนซอนมีเรมีโดลาซอน ซอนลามีมีซอนเรมีลาโดเรโด ก็สิประมาณนี้นะพี่น้องบางเที่ยงก็สิ ลงโรงเรียนพร้อมนะครับเนาะคือยัง นี่สิเราเสริมเติมเข้าไปนะครับเนาะคือว่า ประมาณนี้ครับพี่น้องจังใดก็ ฝากไว้ให้ ทุกคนได้ฝึกได้ได้ซ้อมกันนะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้เวลาครับเนาะก็ประมาณนี้แหละครับมื้อละสิบนาที เห็นได้นะพี่น้องให้ได้ครั้งนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมมาต่ออีกครับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับผม